สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแม่ฝนในช่วงครัว Easy Easy อี พี อี พี เท่าไหร่อะ
อี พี สี่
อี พี สี่ นะคะ วันนี้แม่ฝนเนี่ยจะมาทำอาหารเป็นเมนูที่เขากำลังฮิตกัน แล้วก็เป็นเมนูที่สามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูสลัดโรลอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีผักสลัดนะคะค่ะแล้วก็จะมี ทูน่า มี แป้งยวนนะคะอ่าอันนี้เนี่ยเป็นแป้งที่ไว้ใช้ห่อนะคะ แป้งอันนี้เดี๋ยวพอแช่น้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นแผ่น ถ้าใครเคยทานแหนมเนืองเนี่ยก็จะรู้จักดีนะคะ แป้งอันนี้แล้วก็จะมี
แต่บัตรเดบิต
ปูอัด
ต้องเติมเงิน
กับแครอทนะคะ แม่ฝนจะทำเป็นสลัดโรลไส้ปูอัดแล้วก็ไส้ทูน่านะคะ เดี๋ยวจะให้ป้าปาไดกับพี่ดิวนะคะ มาช่วยกันกินนะคะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยน้องเดลก็สามารถทานได้ด้วยแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะเริ่มแรกนะผักอันนี้แม่ฝนเนี่ยได้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดผักเอามาวางไว้ก่อนนะคะ
อะไร
ทำไส้ก่อนเลย นี่
อืมจะให้มันดี
ถ้าเป็นไส้ปูอัดเนี่ยเราก็วางลงไปเลยโป๊ะ
มันใจดีกว่า
แล้วก็แครอท โป๊ะ
ถอดที่มัน
ส่วนแป้งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาแช่น้ำ มี
จะ
มีตัวป่วนมันป่วนอยู่ตรงนี้นะคะ
เราจีไม่ได้
เดี๋ยวแม่ทำคำเล็กให้หนูไง โอเคเปล่า
แล้วทำไม
จะอร่อยไหม
อร่อย
และอร่อยไง
อร่อย
เดลเอาน้ำให้ดูกินหน่อยดิสไปซ์
โอ้
เฮ้ย
ลดน้ำหนักนะจ๊ะ นางจะกินน้ำอัดลมกันนะจ๊ะ ผักนี่นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานผักสดเนี่ย
ไม่ใช่ นี่บอกเอามาจะไป
ก็สามารถทานเป็นผักต้มได้นะคะ
นี่บอกเอามาจะไป
โอเค
แป้งมาแล้ว นำแป้งมาวางบนเขียงนะคะ นำผักชุดสลัดที่เราจัดแล้วเนี่ย เอามาวางบนแป้งทีนึง แล้วเราก็ม้วนเลยค่ะ
นี่ไม่ไม่จะจะไม่เป็นได้ก็ดีวะใช่ไหม
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งชิ้น หายไปไหนเนี่ย
ไปไหน
อันนี้จะเป็นของน้องเดลนะคะ ไส้ทูน่า เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวมาฝนจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
เอาจะบอกไปปนี้ด้วยแบบจีวะแบบจีวะ แม่แบบจีวะ
ครับ เดี๋ยวได้กินแล้วลูก
แบบจีวะ
ดัดหลังสองคนนั้น เพราะว่าป๊าป๊ากับพี่ดิวแกล้งโยนแม่ฝนลงน้ำเอาไว้
โมเดล
ยังแค้นไม่หาย
มันมันไม่ไม่ไม่ดีหรอ
ใส่พริกลงไปด้วย เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คือสลัดโรลของแม่ฝนนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กเพื่อจิ้มกินเป็นคำหรือว่าหยิบทั้งชิ้นเนี่ยขึ้นมาจิ้มกับน้ำสลัดกินเลยก็ได้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำสลัดแบบนี้เลย แม่ฝนก็ได้ทำสลัดโรลเสร็จแล้วก็ยกมาพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ มีทั้ง
นี่ของน้องเดียว
ของน้องเดลแล้วก็แล้วก็ของป้าป๊าแล้วก็พี่ดิวนะคะ
โอ้โหน่ากินว่ะ
อุ๊ย
แม่
มาละ
เกิดมาเด้อ
เดี๋ยวมาเร็ว
ผู้กล้าทั้งสองพร้อมหรือยัง
เอาของน้องเดลชิมก่อน
กินเร็วกินเร็ว งาม
อุ
โอ้โห้
ย
ผักกรอบมากอ่ะ
อร่อยไหม
สงสัยแม่ฝนจะทำใหญ่ไป อ่า ตรงนี้ตรงนี้เอากัด
อืมอร่อยไหม
โอเค ผ่านแล้วเย
เอามาดูขอ้งเรากันบ้าง
อ่า มา
นี่อะไรเนี่ย เอาอันตรงๆเนี่ยโอ้โหอันเป็นเริ่มเลยว่ะ
แม่ฝนกลัวไม่อิ่มนะครับ
นี่
มีปูอัดด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะ
จิ้มเลย
เลยฮะ
อืม
อร่อย
อ่า
อะไรเหรอ
พริกมันไม่เลย
โชคร้ายโชคร้าย
คนโชคร้ายก็จะโชคร้ายต่อไปนะคะ
อ่าดูเลย อ่า
กินอีกกินอีกกินอีกกินให้หมดมีชิ้นอื่นคลีนไงคลีนมีพริกได้
มันจะดีด้วย
เราจะรอดูว่าป๊าป๊าจะเป็นผู้โชคร้ายบ้างหรือเปล่า
อืมครับครับ
อ่ะพี่ดิวลองชิ้นอื่นดู
อ๋อ
มีชิ้นที่ไม่มีพริกมีพริกแค่สองชิ้นเอง
เหรอ
อันหนาๆนี่ไม่แน่ใจ
ไม่มีพริกเลยครับโชคดี
ผมปั้นมาเลยอ๋อเผ็ด
อ๋อ
ในที่สุดป๊าป๊าก็โดนแล้วนะจ๊ะ ไหนขอดูไส้พริกหน่อยค่ะ อร่อยไหม
กัดกัด
กิน
โอเค อืมคลีนเขาเรียกกินคลีน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อ่า
อ๋อ
น้องๆนะคะ เมนูนี้สามารถกิน
น้ำจิ้มมันช่วยได้
สามารถกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็ลองไปทำตามทูทำง่ายมากเลย อุปกรณ์ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเอง ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย <laughs> น้องเดลบอกเผ็ดบ้าง ส่วนตัวน้ำจิ้มก็สามารถเลือกปรับได้แล้ว แต่ว่าใครชอบแบบไหนเลยนะคะ
อืมปากชาเลยอ่ะ
มีน้ำจิ้มมากมายเลยก็ลองไปเลือกกันดูนะ สำหรับคลิปนี้ครัว Easy Easy ก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะ อุ๊ย อร่อยใช่ไหมอะหมดแล้วอะ
เผ็ดต้องรีบกินให้กินให้หมด อร่อยอร่อย
<laughs> โอเค คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบายหน่อย